สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาในลุคที่แบบใสๆ สีชมพู pink pink ฉ่ำๆนะคะ ก็จะว่า makeup no makeup ก็ไม่ได้สิ เพราะว่าปากเป็นสีชมพูแล้วก็หน้าฉ่ำขนาดนี้ เอาเป็นว่าลุคที่น้องๆขอมาใน Facebook นะคะ ว่าอยากได้แบบ ฉ่ำๆ glow ๆอยากได้ฉ่ำแค่ไหนก็เพิ่ม Illuminator เข้าไปแค่นั้นนะคะสาธิตวิธีการแต่งแบบง่ายที่สุดมือใหม่ก็แต่งได้แน่นอน แล้วก็เครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ Merrez'ca เขาส่งมาให้เยอะมากๆ แล้วก็ ไม่รู้ว่า ชาตินี้จะใช้หมดหรือเปล่านะคะ จะทยอยใช้แล้วก็จะทยอยรีวิวนะคะ ตัวไหนดีหรือไม่ดีก็ เดี๋ยวจะรีวิวในแฟนเพจนะคะ หรือว่าน้องๆสนใจก็ถามมาได้ว่าตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไง หลังจากที่ใช้มา กี่ครั้งแล้วว่าไปงานเขาแล้วก็เขาให้มาด้วยแล้วเขาส่งมาที่บ้านด้วยก็หลายครั้งแล้วก็มาภูเก็ตเนี่ยก็ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาสมบัติพัสถานอะไรมาเลย ก็เอามาแต่ไอเนี้ยเขาส่งมาให้เพิ่มที่โรงแรมนะคะและที่ชอบที่สุดก็คือแป้งแป้งเขาจะมีความ คำว่า two way มันก็มีความหนานะคะ แต่ว่าใช้เทคนิคโดยการ ใช้แปรงปัดวนๆเอา แล้วก็จะทำให้ได้ลุคที่เนียนแต่ว่าไม่หนา แล้วก็ ทนน้ำทนเหงื่อผ่องอยู่นะคะ ถึงจะไป นั่งนอนอยู่ชายหาดทั้งวันหน้าก็ยังผ่องแล้วก็ ที่ชอบอีกก็คือลิปสติกลิปสติกของเขาทุกสีเลยเป็นที่เป็นเนื้อ velvet นะ ทุกสีเลยชอบ เพราะว่า ปกติลิปจิ้มจุ่มอย่างนี้มันจะมีหลายแบบแบบที่มันเยิ้มก็มีแล้วก็แบบที่แห้งผากก็มีแต่อันนี้อยู่ในอารมณ์ที่ กึ่งกลางนะคะ ไม่แห้ง แล้วก็ไม่เยิ้มเลย อันนี้ชอบค่ะ ตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือดินสอเขียนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้วที่มาในลักษณะ ปลายที่แหลมไม่ทำไม่ถูก ปลายแหลมมากๆ เขียนคิ้วได้แบบอลังการงานสร้าง อันนี้ต้องมีเลย โอเคค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการแต่งกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ primer ค่ะ ตอนนี้ใช้ primer ของ Merrez'ca เนื้อจะเป็นแบบ เหมือน ครีมครีมแล้วก็กึ่งกึ่งซิลิโคนนิดหน่อย ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นใช้ บี บี ค่ะ บี บี Snail Smooth for บี บี ของ Merrez'ca นะคะ
So no, no, honey, I'm good. I can have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true.
I will stay true. I will stay true.
ลงใต้ตาด้วยแป้ง Cake Powder ของ Merrez'ca นะคะ สีมันจะสว่างหน่อย
Better men than me have failed, drinking from that unholy grail.
เราก็ลงทั่วหน้าด้วยแป้ง Cake Two Way ค่ะ ของ Merrez'ca เช่นกัน
But I kindly gotta be like, oh baby, no.
การลงแป้งด้วยแปรงนะคะ นอกจากจะทำให้ช่วยซับความมัน แล้วก็ยังทำให้หน้าไม่หนักด้วยค่ะ
So no, no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody.
มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ขยับมาใกล้ๆหน่อย ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Merrez'ca ค่ะ ใช้แปรงด้านที่เป็นแปรงหวีคิ้วก่อน
Another, I will stay true.
ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ วาดตรงท้องคิ้วข้างล่างด้วยค่ะ ให้เป็นเส้นตรงตามรูปคิ้วนะคะ แล้วก็วาดเส้นบนมา ประจบกัน แล้วก็ถมด้านในเลยค่ะ มาถึงเปลือกตานะคะ ไพรเมอร์เปลือกตาค่ะ ใช้อายแชโดว์สีทองทองนี้นะคะ มาใช้ของ City Color ค่ะ แตะลงบริเวณเปลือกตา
Another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I
ดินสอ liner นะคะ เขียนขอบตาด้านในค่ะ
Probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not.
แล้วก็ดัดขนตาค่ะ ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ
I will stay true. I will stay
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา contour กันค่ะ ใช้จาก palette นี้นะคะ Merrez'ca Highlight and Contour นะคะ แตะตรงสีน้ำตาล contour ที่ดั้งนะคะ เสริมดั้งนิดนึง
Singing out, oh, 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 oh. Singing out, oh, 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 oh.
ใครที่หน้าอวบแล้วก็อยากให้หน้าดูเรียวนิดนึงก็เบาๆที่ใต้โหนกแก้มนะคะ
No, no, honey, I'm good.
เข้ากราม
I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, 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 home. It's been a long night here.
ปัดแก้มนะคะ Merrez'ca Blush On ค่ะ สีสามศูนย์สอง ออกแนวส้มๆนะคะ
If you ask where I'm staying tonight, I gotta be like, oh baby, no baby, you got me all wrong, baby.
สีสวยมากๆเลย
My baby's already got all of my love. So no, no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home.
เพิ่มความ glow ของผิวหน้านะคะ ด้วยตลับเดิมเนี่ยค่ะ ที่เราใช้ contour เมื่อกี้เป็นแตะตรงด้านที่เป็นไฮไลท์นะคะ โอ้ยฉ่ำวาว
I will stay true. Now better men than me have failed, drinking from that unholy grail.
แล้วก็ลิปสติกนะคะ ใช้สีนี้ค่ะ Merrez'ca สี Baby Nude นะคะ สีออกชมพูนูด แตะที่ปากนิดนึงเลย
Oh, baby, no, baby, you got me all wrong, baby.
เรียบร้อยค่ะ เป็นเมคอัพใสๆ glow glow ฉ่ำๆ
So no, no, honey, I'm good.
glow มาก
I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true.